หลวงปู่ผางกิตตะคุโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตตำบลน,นางามอำเภอบันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นพระเดชพระคุณหลวงปู่ผางกิตตะคุโตพระอริยเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของพวกกายทิศมีพูดผีพญานาคเทวบุตรเทวดาเป็นต้นเหล่าถวยเทพมักเรียกชื่อท่านว่าหลวงพ่อน้อยสัตซื่อท่านถือสัจจะและมีวาจาสิทธิ ท่านอุปสมบทถึงสามครั้งครั้งสุดท้ายได้ถวายตัวเป็นสิษธ์ท่านพระจารย์มั่นภูริธตโตที่วัดบ้านน้องผือตำบลนาใน,านาอำเภอพัน,นานิคมจังหวัดสกลนครท่านพระจารย์มั่นได้ให้โอวาทโดยย่อว่าให้เที่ยวไปองค์เดียวอยู่คนเดียวและตายคนเดียวท่านมีความรู้ภายในพิสดารสามารถรู้ภาษาสัตว์ได้ไม่ว่าสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ โดยเฉพาะจระเข้กับงูท่านสามารถสั่งสอนให้อยู่ในโอวาทได้อย่างน่าอัศจรรย์ท่านถือคติธรรมว่า